นี้จะมารีวิว ประตูทรายยักษ์ เอ้ย ประตูทรายยักษ์ถูกแล้ว สูง200 เมตร ไม่รู้ก่อขึ้นมาได้ไง เฮ้ปะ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  ว้าว ว้าวสวยอ่ะโอ้ปะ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 เหมือนหนังสือเรียงกันนะ โอ้โหโอ้โห เหมือนหนังสือเรียงกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวติด โอ้โหทรายกี่กองเนี่ย เจิบเจิบ ขึ้นไม่ได้เอาสอดินมา เติบ เจิบ เดิบ กบกบเอามากบกบ กบ มา อ่ะ เดิบมา เดิบ เดิบ เย่ เย่โย ปิ้ง เป็นไงประตูทรายยักษ์ โหสูงสุดขอบโลกไหมครับ เลย โหพับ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 
ตุนคิดถึงพี่ต่อ เดี๋ยวตุนเปิดกล่องดนตรีนะ Memory